มา สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน มาพ้อกับบ่าวรัฐอีกคือเก่า มาครับพี่น้อง มื้อนี้มากินขนมจีนเด้อครับ มีถั่วเด้อครับพี่น้องเนี่ย กินกับถั่ว กะปิ ลูกโดดนี่ครับพี่น้อง มา แซ่บๆ นำบ่าวรัฐเด้อครับพี่น้อง เต็มคาราเบลเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มันจะใสๆ ไปนิดหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> 2-3 กิโลพี่น้องเอ้ย ครึ่งกิโล เข่งใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย ถั่วใหญ่เลย มา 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 กินนำบ่าวรัฐ ว่าระยะห่าง แซ่บๆ เลยนี่ มันฮ้อนเลย ปลาเลย ถั่วเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้า ครับ มาลุ้นนำบ่าวรัฐกินหมดบ่ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ถั่ว ผักหลายๆ พี่น้อง เป็นน้ำยาหยังบ่แซ่บส่ำปลาร้าเด้อพี่น้อง ปลาร้าแซ่บสุด ถึงมันสิใสๆ แต่มันแซ่บ เลือดก้อนหนึ่ง ครับ กะปิ <coughs> แซ่บแล้ว แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามบาลัดเด้อกับพี่น้อง หรือว่าพี่รักแฟนเพจ หรือว่าพี่รักกินแซ่บนะครับผม ทางช่อง YouTube ก็พี่รักกินแซ่บนะครับ เพจก็พี่รักแฟนเพจนะครับ ขอบคุณครับ